สวัสดีค่ะ แม่ฟ่อนค่ะ โตไปด้วยกัน Family Journey ค่ะ คลิปนี้นะคะ แม่ฟ่อนจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของ Stem Cell ค่ะ วันนี้แม่ฟ่อนอยู่กับคุณหมอแดนนี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ แพทย์หญิงวรัชยานะคะ จากบริษัท THAI StemLife หมอเป็นหมอทางด้านกุมารแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคเลือดและมะเร็งวิทยา แล้วก็เป็นผู้อำนวยการทางด้านการแพทย์ของ THAI StemLife ค่ะ
อือหือ แม่ฟ่อนมีคำถามเกี่ยวกับ สเต็มเซลล์เยอะมากอยากจะให้คุณหมอช่วยมาตอบคำถามเพื่อให้เราได้เข้าใจถึงสเต็มเซลล์มากขึ้น
ค่ะ ยินดีค่ะ
คำถามแรกไม่ถามไม่ได้ค่ะ คือคำถามที่อยากจะรู้ว่าสเต็มเซลล์คืออะไร มีกี่ชนิด
สเต็มเซลล์ก็คือเซลล์ต้นกำเนิดของมนุษย์เรานะคะ
ค่ะ
เวลาที่ไข่ผสมกับสเปิร์ม เซลล์ที่ออกมาได้เซลล์แรกนั้นมีคุณสมบัติอยู่สองอย่าง อย่างที่หนึ่งก็คือเพิ่มจำนวนตัวเองได้เรื่อยๆ อย่างที่สองสามารถเจริญเติบโตไปเป็นอวัยวะต่างๆ ทั่วร่างกายรวมทั้งตัวรกด้วย นั่นก็คือสเต็มเซลล์ก็คือเซลล์ที่มีคุณสมบัติสองอย่างนี้ ซึ่งเป็นจุดกำเนิดของมนุษย์
ค่ะ
อย่างไรก็ตามในทางการแพทย์ปัจจุบันนี้ แพทย์เราเอาสเต็มเซลล์อะไรมาใช้ได้บ้าง ตัวแรกที่ต้องพูดถึงเลยคือ Hematopoietic Stem Cell
ค่ะ
Stem Cell ตัวนี้เป็น stem cell ที่ใช้ในการสร้างเม็ดเลือดของร่างกายเรานะคะ กับอีกตัวหนึ่งที่ทางการแพทย์กำลังอยู่ในช่วงของการศึกษาวิจัย เพราะว่าสเต็มเซลล์ตัวนี้มันชื่อ เอ็ม เอส ซี คุณสมบัติของเซลล์ตัวนี้ในหลอดทดลองเราพบแล้วว่ามันสามารถเจริญเติบโตไปเป็นเซลล์กระดูก เซลล์กระดูกอ่อน เซลล์ไขมัน และยังมีความสามารถอีกหลาย ๆ อย่าง ซึ่งทำให้ในปัจจุบันนี้ทางการแพทย์ ตัวสเต็มเซลล์ในแง่ของสเต็มเซลล์ทางเลือด เราก็จะมีการใช้ในกับโรคกลุ่มหนึ่ง และตอนนี้ก็มีการศึกษาวิจัยตัว เอ็ม เอส ซี ที่จะใช้กับโรคคนละกลุ่มกัน
อืม ก็คือเหมือนมีสองกลุ่มใหญ่ๆนะคะ เป็นกลุ่มที่สเต็มเซลล์เม็ดเลือด
ใช่ค่ะ
กับอีกอันนึงเป็นสเต็มเซลล์เนื้อเยื่อที่สร้างเนื้อเยื่อต่างๆ
ใช่ค่ะ
อืม
แต่จริงๆ สเต็มเซลล์เนื้อเยื่อมันก็มีคุณสมบัติอย่างอื่น ไม่ใช่แค่สร้างเนื้อเยื่อด้วย มันมีคุณสมบัติในด้านของเราที่สัมพันธ์กับระบบภูมิคุ้มกัน